สวัสดีค่ะทุกคนแม่ละเมียดมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำเมนูยอดฮิตสำหรับเด็กๆกันนะคะ บ้านไหนมีเด็กนะ เมนูนี้คือแบบห้ามพลาดเลย นั่นก็คือเมนูช็อกโกแลตบอลนั่นเองนะคะ แล้วมันก็ทำแบบง่ายมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่เมนูคลีนนะคะ อันนี้เป็นเมนูแบบ
ส่วนผสมอย่างแรกนะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีเค้กช็อกโกแลตก่อนนะคะตัวเค้กเนื้อเค้กช็อกโกแลตแบบนี้เราจะใช้เป็นเค้กช็อกโกแลตเนื้อแบบไหนก็ได้จะเป็นเค้กชิฟฟ่อน butter หรือว่า sponge cake ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเป็นดาร์คช็อกโกแลตนะคะความเข้มเนี่ยก็เลือกเอาตามใจชอบใครชอบแบบเข้มมากเข้มน้อยอันนี้ใช้ดาร์คช็อกโกแลต58%นะคะประมาณ100 กรัมแล้วก็อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ100 กรัมเหมือนกันค่ะตอนนี้เราก็เอาวิปปิ้งครีมนะคะไปเข้าไมโครเวฟจนร้อนจัดแล้วนะคะเราก็จะเทลงไปในช็อกโกแลตเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆจนช็อกโกแลตละลายเข้ากันนะ โอเคอันนี้เราก็ ละลายดีหมดและเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราพักเอาไว้ก่อนนะคะ
และวันนี้นะคะเราก็มีผู้ช่วยของเรา นั่นก็คือเจ้าของช็อกโกแลตบอลเมนูนี้นี่เองนะคะ โอเค อันดับแรกนะ เราก็จะเอาเค้กช็อกโกแลตนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ลงไปในอ่างผสมเลยนะคะ แล้วก็จัดการบี้บดให้ละเอียดด้วยมือของเรานี่แหละค่ะ ไปเลย จัดการ
แล้ว เราก็จะใช้ช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆเทลงไปนะ อันไหนพอก่อนดูก่อนนะโอเคเราจะค่อยๆเทลงไปอย่าเทพรวดลงไปหมดนะคะค่อยๆเทลงไปแล้วก็ใช้มือเนี่ยค่ะคลุก คลุกไปจนเราได้ความรู้สึกว่าเขาสามารถปั้นเป็นก้อนได้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเทเยอะเกินไปอย่างเงี้ยแล้วเนื้อแป้งมันแฉะเกินไปช็อกโกแลตบอลของเราก็จะแฉะไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็กะเอาไหน ให้เขาแบบ พอเหนียวจับกันเป็นก้อนสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ
ได้แล้วนะคะ ให้เราได้แบบ เป็นประมาณแบบนี้ค่ะ เขาจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะ ก็คือเราสามารถเอามาปั้นเป็นลูกกลมๆได้แล้วนะ ก็พอแล้วนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ปั้นกันนะคะ โอเค มือปั้นของเราวันนี้พร้อมไหมครับ พร้อม พร้อม พร้อมแค่ไหน <laughs> พร้อมมากเพราะว่าอยากกินแล้ว โอเค ก็วิธีการปั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ให้ทุกลูกเท่ากันนะคะ ก็แนะนำว่าให้ชั่งน้ำหนักเอานะคะ ให้ใช้เครื่องชั่งอะชั่งเอาว่าเราอยากได้ลูกละประมาณกี่กรัมนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูหน่อย
ค่ะแล้วก็ตัวช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมที่เราผสมกันไว้นะคะ ทีนี้มันเหลือใช่ไหมตอนนี้มันก็เริ่มแบบเริ่มจับมันอากาศเย็นนะเนาะมันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้มันเหลวแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาเคลือบบนช็อกโกแลตบอลของเรานะคะ จริงๆอันนี้จะอธิบายว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ช็อกโกแลตละลายอย่างเดียวแล้วมาเคลือบเจ้าบอลนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ช็อกโกแลตอย่างเดียวอะเวลาเราไปเข้าตู้เย็นปุ๊บมันเซ็ตตัวมันจะแข็งอะค่ะแข็งเป็นแบบ แข็งเหมือนช็อกโกแลตอะแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้นะคะ เราผสมช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมไปใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตกานาชนะคะ แบบนี้เวลาเข้าตู้เย็นปุ๊บเซ็ตตัวเขาเซ็ตตัวเขาจะ มันจะไม่ได้แข็งแบบแข็งโป๊กอะมันก็จะยังมีความแบบนุ่มละลายในปากเนื้อสัมผัสมันก็จะต่างกับใช้ช็อกโกแลตละลายอย่างเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟซ้ำกันก่อนค่ะ
ค่ะตอนที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟซ้ำอีกรอบหนึ่งเราก็ไม่ต้องเข้านานนะคะก็กะเอาสักประมาณ10วินาทีก่อน เนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาแบบกลับมาเหลวเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเตรียมถาดแบบนี้นะคะรองด้วยกระดาษรองอบเอาไว้
เดี๋ยวเรามาเริ่มชุบช็อกโกแลตกันเลยเนาะ อ่ะผู้ช่วยจะมาโรยเครื่องประดับไหมคะ <laughs> อันนี้ทำก็แบบเอาวิธีแบบง่ายเลยนะคะ ก็คือหย่อนลงไปเลยนะ แล้วก็คลุกแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ก็ได้แล้วหนึ่งลูก แล้วเราก็วางลงบนกระดาษรองอบเรานี่แหละอ่ะแล้วก็ให้ผู้ช่วยเรามาโรยเครื่องประดับได้ค่ะ ก็ให้เด็กๆแบบ โรยไปตามใจชอบแบบนี้นะคะ ทีนี้คิดว่าเราจับ <laughs> ถ้ามันใหญ่เราก็จับวางไปเลยแล้วกันค่ะ โอเค นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ให้มันแบบเซ็ตตัว แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาทำให้ครบทุกลูกก่อนเนาะโอเค ตัว ช็อกโกแลตกานาดอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่พอใช่ไหมคะ ให้เราอะใช้ช็อกโกแลตสับแบบเหมือนตอนแรกที่เราบอกวิธีเนาะ ช็อกโกแลตสับผสมกับวิปปิ้งครีมนะคะ ละลายเข้าด้วยกัน อัตราส่วนก็คือ1ต่อ1เนาะ เราอาจจะเพิ่มอีกสักช็อกโกแลตสับ 50 กรัม วิปปิ้งครีมอีกสัก 50 กรัมเนาะ มันจะได้แบบพอดีกับลูกบอลที่เราทำนะคะ โอเค ทำต่อค่ะ
ค่ะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เสร็จทุกอันแล้วเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะให้เซ็ตตัว20นาที30นาทีหรือนานกว่านั้นก็ตามสะดวกเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วเซ็ตตัวดีแล้วพร้อมกินได้แล้วนะคะ ลองชิมสิเป็นยังไง อันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่มีลูกใช่ไหมเราก็ทำอันนี้แบบเวลาที่บ้านมีงานเลี้ยงงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็กินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะแล้วก็หรือว่าอาจจะแบบวันเกิดลูกอะไรอย่างเงี้ยทำไปให้แบบเพื่อนๆลูกที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อร่อยไหม สุด